ไปในถ้ำกัน เอ่อ เพื่อนเราไม่รู้เลยเหรอว่าถ้ำมันหุบปาก ฉันจะเข้าถ้ำแล้วอ่ะเพื่อน เอ่อ ได้ โอ้ยฉันอยากเข้าแล้วกาเซียเรียวได้เด็กบอ ในถ้ำ ปลาเซียเลียไม่ได้เด็กบอทำไมไม่ได้เสียงมีมนุษย์ดีกว่า หรือว่ามีมนุษย์อ่ะ ถ้าเกิดมีมนุษย์ ก็หวานหมู เพราะฉันไม่ได้กินอะไรมานานแล้วได้กินแค่พวก ปลาปลาที่อยู่ในนี้เองอ่ะที่เขาออกมาปล่อยเลี้ยงเอ้ยฉันได้กินมนุษย์สักทีอยากรู้ว่าชาติมันจะเป็นไงบ้างอ่ะ เข้าไปกันเลย เย้ ไปทำที่ข้าอยากเข้าที่สุดแล้วเว้ยเอ้ยเข้าไปเข้าไป เออเอ้ย เอ้ยเขาไม่รอเราเลยอ่ะใช่อ่ะ โอ้ยป่าเสียเลี้ยวไม่ได้แรงบอ เดี๋ยวฉันบอกให้ว่าข้างในมีอะไร โอเคก็ได้นะเว้ย เอ้ยโย่ อืม ถ้าต้องไปก่อนแต่ถ้ำนี้ดูชื้นๆเหมือนเขาเหมือนมีน้ำเลย โอ้ยโอ้ยเอ้ยเกาะไว้ก่อนเกาะไว้ก่อนอุ้ยเกือบร่วงนี่ไงลึกสักด้วย เยอะเยอะ เดี๋ยว เอ้ยนั่นน้ำนี่นะ เว้ย อ้ายโอ้ยเอ้ย เจ็บจังเลยวะเนี่ยเอิมอืม ว่าแต่น้ำโคตรน่าเล่นว่ะเพื่อนข้าเจอน้ำเล่นได้ด้วยไม่ใช่น้ำพิษ มันก็ไม่ใช่น้ำพิษอยู่แล้วป่ะ อืมได้เวลาเข้าไปสักแล้ว ฉันยิ่งชอบช่องแคบๆเพราะว่ามันยิ่งเหมือนกับลูตูสอืม ได้ครับโอ้โหแคบกว่าที่ข้าอยากเข้าอีก นี่มันไม่ใช่แบบที่ข้าอยากเข้าอีกอ่ะโอ้โหแล้วไม่ใช่แบบที่ข้าชอบเข้า ว้าย นี่ดิหลอกด่ากูนี่หว่าโอ้เดี๋ยวกูเข้าทวารหนักของมึงเลยโอ้ยเอ้ย เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนโอ้ยเอ้ยดีที่ไม่ใช่แหลมแหลม อุ้ย ไหนน้ำอ่ะใครอยากเล่นน่ะ ก็ได้ไงวู้ เบรก อ้า ไอ้มึงตอบกูเหรอเปล่าค่ะ เอ้ยข้าขอไปกันสองคนนะไอ้สองคนนั้นไม่ค่อยชอบช่องแคบอ่ะ เอ้ยเพื่อนอะไร ช่องมันแคบอะเองชอบไหม ไม่ ไม่ หายงั้น เอ็งก็อับกลับบ้านไปโอเคได้ เหลือแค่พวกเราสองคนแล้วเหรอทำไมไม่ให้เขาเข้ามาด้วยตรงนี้ก็ว่างนะ ไม่เขาว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะเพราะข้าได้กินเพราะข้านั้นได้ได้ ได้สัมผัสเสียงน้ำลึกน้ำมันน่าจะลึกน่าลึกเลยเพราะว่าแต่เนี้ยมันไม่ใช่น้ำลึกเพราะฉะนั้นเขาก็ยืนได้ แต่ช่องมันแคบเกินกว่าที่เขาจะชอบอ่ะถ้าเขาเป็นคนที่ชอบอึดแล้วเขาไม่ชอบอะไรที่มันอึดอัดอึดอัดด้วยเขาว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ อ๋อแต่อีโซแต่อีข้าวโพดแมนมันไม่ชอบช่องแคบใช่ไหม ใช่ โอ้ยโอ้ยน่ากระแทกหิน บาดเจ็บสาหัสกู อ่าฮะ รักษาเสร็จแล้วเพื่อนไปกันต่อ เฮ้ยน้ำลึกมาแล้วว่ามึงรู้ได้ไง ก็ข้าไปดูประวัติที่นี่มา เอ้ย แล้วเขาบอกว่าเหมือนมีปลาปีศาจมันไม่มีจริงหรอกมันก็แค่เป็นปีศาจปีศาจไม่มีจริงด้วยซ้ำอ่ะโอ้ อุ้ยได้ลงไปได้นะเฮ้ยเว้ยอุ้ยอุ้ยอย่างแจ๋งอ่ะ เฮ้ยมาดูดิวะ ไงอีนุชขอกินหน่อยดิอ้า อ้าอ้าช่วยด้วยช่วยด้วยปีศาจงู อย่าเข้ามาสมชาย อืม มันโง่จังเลยว่านี่นี่ อย่างน้อยข้าก็ได้กินมันด้วยได้รสชาติของมนุษย์แล้วเว้ย เฮ้ย มันโวยวายบอกว่างูปีศาจก็แค่งูธรรมดาโอ้ข้าก็แบบว่าก็อยากไปทำให้มันโมโหดิเออมันไปทำเอออีนี่มันไปทำร้ายอีงูก่อนว่ะเออมันก็เลยทำร้ายกลับ ไง ฉันจะกินแก เอออืมว้า อี เอ้ย เอ้ยเอ้ย ว้าวนี่ก็แค่รูปปั้นงูนี่หว่าโอ้ยมันด่าไอ้คนเนี้ย แค่รูปปั้นงูธรรมดา ธรรมดาก็ยี่สี่เสียน ตาย อร่อยแซ่บหลายจังวะเนี่ยโอ้ย ได้กินแบบสมใจและแล้วอะไรมาติดปากผมละ